น้าตาคือบง โตอ้ายกะงงอยู่เด้น้องหล้า อย่าตั๋วอ้ายนา เพิ่นว่าสิฮักอ้ายผู้เดียว อันนั้นกะตั๋ว อันนี้กะตั๋ว แท้น้อกานดา ปานนั้นเจ้าว่า สิมักแต่อ้ายผู้เดียว ตั๋วกันสั้นบ้อ ส่ำพอเจ้ามีคนอื่น อ้ายแทบล้มทั้งยืน บ่เห็นเจ้าคืนกลับมา อ้ายหมดคำสิเว้า เมื่อโตเจ้าบ่เห็นคุณค่า โชคดีเด้อหล้า วาสนาหน้าตาคือบง โชคดีเด้อน้องหล้า หมดวาสนากับหน้าตาคือบง ไปดีซาหล้า อย่ามีน้ำตาให้มันร่วงหล่น โตอ้ายมันคนจน บ่คือคนร่ำรวยล้นฟ้า โชควาสนา บุญผลาอ้ายบ่น่าคือเขา เลยเฮ็ดให้เจ้าแล่นนำเขาไป ตั๋วกันสั้นบ้อ ส่ำพอเจ้ามีคนอื่น อ้ายแทบล้มทั้งยืน บ่เห็นเจ้าคืนกลับมา อ้ายหมดคำสิเว้า เมื่อโตเจ้าบ่เห็นคุณค่า โชคดีเด้อหล้า วาสนาหน้าตาคือบง โชคดีเด้อน้องหล้า หมดวาสนากับหน้าตาคือบง ไปดีซาหล้า อย่ามีน้ำตาให้มันร่วงหล่น โตอ้ายมันคนจน บ่คือคนร่ำรวยล้นฟ้า โชควาสนา บุญผลา อ้ายบ่น่าคือเขา เลยเฮ็ดให้เจ้าแล่นนำเขาไป ตั่วกันสั้นบ่ ส่ำพอเจ้ามีคนอื่น อ้ายแทบล้มทั้งยืน บ่เห็นเจ้าคืนกลับมา อ้ายหมดคำสิเว้า เมื่อโตเจ้าบ่เห็นคุณค่า โชคดีเด้อล่ะ วาสนา หน้าตาคือบง โชคดีเด้อน้องหล่า หมดวาสนากับหน้าตาคือบง หน้าตาอาจจะดำ แต่ความสวย ความงาม นั่นก็มีอยู่เด้อครับ เหงาๆ หนาวๆ บรรยากาศหนาวๆ พี่น้อง เลยหาขับร้องเพลงตามอารมณ์ของตัวเอง ซึ่งเพลงเจ้าของหัดแต่งเอง แต่งเอง ชื่อเพลงว่าตั่วกันคันบ่ บ่มีไกด์ ไม่มีไกด์ มีแต่ใจที่ชอบครับ ขอบคุณครับ